เขาทำตารางเปรียบเทียบคู่แข่งได้ดีมากเลยอะแบบเขาก็จะไปดูอพาร์ตเมนต์แต่ละอันคือมันหาข้อมูลไม่ง่ายไม่ยากอะเด็กอยู่แถวนั้นอะไรอย่างเงี้ยจะบอกได้เลยว่าเด็กจ่าย 6,000 ไกลจากม.รังสิตกี่เมตร เด็กจ่าย 7,000 ใกล้ม.รังสิตเท่าไหร่เด็กจ่าย 7,000 มีคีย์การ์ดมีเฟอร์นิเจอร์มีนู่นมีนี่คือทำมาโอ้โหหลายมิติมากคือมันเห็นภาพชัดเลยว่าไอ้ที่เขาจะทำเนี่ยมันได้เปรียบยังไง แล้วเกิดเราทำตารางเปรียบคู่แข่งดีๆนะคุณจะเห็นเลยว่าอ๋อแบบคู่แข่งรายนี้แข่งกับที่ราคาใกล้หน่อยคีย์การ์ดก็ไม่มีไอ้นู่นก็ไม่มีให้นี่ก็แต่แบบราคาถูก ใกล้มีทุกอย่างแพงขึ้นมาเลยอะไรแบบเนี้ยกบเคยบอกอย่างคอนโดเนี่ย เวลาคุณจะซื้อคอนโดเนี่ย นะทำไมถึงต้องโฆษณาว่าห่างจาก BTS 100 เมตร 200 เมตร 300 เมตร คุณว่าห่าง100 เมตร 200 เมตร 300 มีผลต่อราคาขายไหมคะแน่นอนมันคือความสะดวกอะ ยิ่งถ้าเกิดติด BTS เลย อันนี้ก็ไม่ต้องพูดถึง นะหรือ MRT อะไรแบบนี้นะคะอันนี้ก็คือถึงได้มีการโฆษณา100 เมตร 200 เมตร 300 เมตรก็คือเป็นการบอกว่าเนี่ยฉันแบบเล่นเรื่องนี้อยู่ นะคะอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของการวางตำแหน่งทางการตลาดนะคะ ต่อมาก็จะมีนะคะ4P ก็ประกอบด้วย Product Price Place Promotion ผลิตภัณฑ์ขายอะไรมีกี่แบบ มีสินค้าตัวเดียวก็บอกว่าตัวเดียวมีสินค้า5ตัวก็บอกว่า5ตัว list มาให้ครบผลิตภัณฑ์เนี่ยผมชอบอธิบายอย่างนี้เอาง่ายๆเวลาคุณเดินเข้าไปในร้านอาหารเนี่ย พนักงานเสิร์ฟจะให้เราดูอะไรคะ เมนูนั่นแหละขายอะไร ราคาเท่าไหร่ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นนะเช่นแบบอาหารอร่อยตกแต่งแบบด้วยอะไรก็ว่าไปอันนี้ยังไม่ต้องพูดถึงอันนี้คือกลยุทธ์ละ แต่อันดับแรกก่อน P product ต้องชัดเจนเลยว่าขายอะไรอย่างถ้าท่านเห็น VTR ตอนต้นที่เขาโฆษณาเรามีทั้งหมด80หลักสูตรป.โทกี่หลักสูตรอันนั้นคือส่วนหนึ่งว่าบอกให้ชัดเจนว่า product ของเราคืออะไรและส่วนที่เหลือเราเน้นการสอนภาษาอะไรก็ว่าอันนั้นคือกลยุทธ์ละแต่อันดับแรกต้องบอกให้ชัดว่า product คืออะไรหลายท่านค่ะคือชอบพูดถึงกลยุทธ์ของเราดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ไอ้นั่นเป็นอย่างนี้นี่แบบสารพัดบรรยายซะสละสลวยแต่ยังไม่ได้บอกเลยว่าขายอะไร นะ P product เนี่ยคือถ้าเกิดเวลาคุณขายอะไรคุณต้องอธิบายให้ชัดเจนว่ามันเป็นแบบนั้นแบบนี้ยังไงก็ว่าไป บางคนมีบอกสร้าง story ได้อีกตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยจะรวมถึงเรื่องของการบริการรวมถึง packaging ด้วยนะคะว่าไปเรื่องของราคาตั้งราคาเท่าไหร่ นะคะราคาขายส่งราคาขายปลีกราคาขายกับต่างประเทศก็ว่าไป ช่องทางการจัดจำหน่ายขายอย่างไร นะคะส่งเสริมการตลาดเป็นไงโปรโมชั่นเดี๋ยวจะมีรายละเอียดให้อธิบายนะเกี่ยวข้องกับธุรกิจโดยละเอียดมีเนี่ยอย่างเช่นผลิตภัณฑ์อย่างเงี้ยบอกจุดเด่นของผลิตภัณฑ์หลังจากที่อธิบายแล้วนะคะว่าเราขายอะไรก็ต้องบอกจุดเด่นอันนี้เริ่มเป็นกลยุทธ์ละ เริ่มพรรณนามากขึ้นดูความแตกต่างของผลิตภัณฑ์เราแตกต่างจากคู่แข่งขันอย่างไร brand mark trademark ตราสินค้าแบรนด์เป็นไงบรรจุภัณฑ์แพ็กเกจเราเป็นยังไงถ้าโชว์ได้โชว์เลยค่ะ คนหลายคนซื้อของเพราะแพ็กเกจนะแพ็กเกจสวยทานเข้าไปแล้วอาจจะไม่อร่อยก็ได้กูเพิ่งไปญี่ปุ่นมาเนี่ย นะญี่ปุ่นนี่เป็นเจ้าแม่แห่งแบบ packaging เลย เจ้าแม่เจ้าพ่อก็แล้วแต่ซื้อมา คือเดี๋ยวนี้คือไปญี่ปุ่นเนี่ยนะคะแบบอธิบายไงอะ เราจะอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกอะคือเราต้องจำเป็นแพ็กเกจอะคุณเชื่อไหมอะไรอร่อยก็ตามแต่เราถ่ายรูปไว้เนี่ยแพ็กเกจมันเป็นแบบเนี้ย ถ้าเราไปสุ่มซื้อเอานะคะโอ้โหแบบบางทีแกะกล่องมาดูแพ็กเกจข้างนอกแบบดูดีมากสวยงามมาก แต่อาจจะไม่อร่อยก็ได้นะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ packaging มีการวิจัยพัฒนาผลิตภัณฑ์นี่กลยุทธ์ละ in detail หลังจากอธิบายว่าคืออะไรนะคะตั้งราคาเท่าไหร่ นะคะราคาเทียบกับคู่แข่งขันเป็นยังไง อันนี้แน่นอนราคาเทียบกับคู่แข่งขันส่วนหนึ่งจะอยู่ในการวิเคราะห์คู่แข่งขัน ให้มันเห็นเลยค่ะคือถ้าเกิดเราเล่นเรื่องราคานะเอาราคาถูกเป็นหลักนะ อันนี้ต้องชัดนะเทียบกับคู่แข่งขันให้เห็นว่าราคาถูกยังไงบ้างราคาเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์หรือไม่นะคะว่าไป ช่องทางการจัดจำหน่ายมีความแตกต่างเรื่องของช่องทางการจัดจำหน่ายหรือไม่ นะเน้นตลาดในประเทศเป็นยังไงเราขายผ่านเว็บไซต์แล้วมีพนักอะไรก็ว่าไปนะคะช่องทางการจัดจำหน่ายเทียบคู่แข่งขันแล้วสุดท้ายก็คือโปรโมชั่น ทำกลยุทธ์การส่งเสริมการตลาดอย่างไรมีการลดแลกแจกแถมอย่างไรบ้าง นะคะแสดงภาพลักษณ์ของผลิตภัณฑ์การส่งเสริมการตลาดที่เป็นคู่แข่งขันคุณจะเห็นว่าใน 4P เนี่ยทุกอันจะมีการเทียบคู่แข่งขันทั้งสิ้นตรงนี้จริงแล้วข้อมูลจะมาจากในบทที่2ก็คือเรื่องของการวิเคราะห์คู่แข่งขันนะคะมีงบประมาณต่างๆทำแผนปฏิบัติการ เดือนไหนจะมีการสะสมสแตมป์เดือนไหนจะมีการลดราคาอะไรก็ว่าไปทำเป็น action plan ขึ้นมารายปีให้เห็นใช้งบประมาณเท่าไหร่ นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของกลยุทธ์เรื่องของการตลาด เขาบอกว่าปากกล่าวไปตอนต้นถ้าเกิดเราเป็นธุรกิจในการให้บริการหรือว่าซื้อมาขายไป นะคะเราก็จะมีเพิ่มอีก 3P ก็คือ P process กระบวนการในการให้บริการมีขั้นตอนอย่างไรบ้างที่เราให้ฟังไปตอนต้น ที่สำคัญค่ะ 3P ที่เพิ่มขึ้นมายิ่งถ้าเป็นธุรกิจบริการนะคะ P ที่สำคัญมากเลยคือ people ทำไมรู้ไหมคะอย่างธุรกิจผลิตสินค้ากับบริการง่ายๆบริการอย่างเงี้ยคุณไปนวดแผนโบราณ ถ้าเขานวดไม่ดีนวดเจ็บเป็นไงคะ ทันทีค่ะก็ต้องบอกว่านวดเจ็บแบบเบามือหน่อยได้ไหมคนเนี่ยสำคัญมากกับธุรกิจบริการ อัน P people ต้องเขียนให้ดี ในแง่ของธุรกิจบริการนะสุดท้ายก็จะเป็น physical evidence หลักฐานแสดงคุณภาพสินค้าและบริการต่างๆนะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผนการตลาดที่มีรายละเอียดต่างๆนะคะต่อมาเป็นแผนการผลิตหรือว่าแผนการดำเนินงาน กล่าวไว้ตอนต้นว่าแผนการดำเนินงานเนี่ยนะคะเป็นธุรกิจบริการหรือว่าซื้อมาขายไปก็เขียนเป็นแผนการดำเนินงานซึ่งจะมีความสำคัญน้อยกว่าแผนผลิตนะตามหลักปกติเรื่องแผนผลิตเนี่ยจะให้ความสำคัญแผนผลิตมากกว่าเขาถึงได้บอกไงคะบอกว่าถ้าเกิดคุณไปค้น template ใน Google เนี่ย Google จะแยก template ระหว่างแผนผลิตกับแผนการดำเนินงานเอาไว้ นะคะจะแยกเป็น template ธุรกิจผลิตสินค้าก็จะเป็น template หนึ่งก็จะมีรายละเอียดเรื่องของวัตถุดิบนะคะแรงงานราคาอะไรต่างๆก็ว่าไปถ้าเป็นธุรกิจบริการก็จะแยกอีก template หนึ่งหรือซื้อมาขายไปก็แยกอีก template หนึ่ง นะ template จะต่างกันเล็กน้อยคือต่างกันส่วนแรกไม่มีความแตกต่างนะคะ1 2 3เนี่ยมาต่างกันบทที่4นี่แหละแล้วก็บทที่5บทที่6ก็ไม่ต่างอีกเหมือนกันมีส่วนนี้เท่านั้นนะที่จะแตกต่างกันในส่วนของธุรกิจผลิตสินค้ากับบริการส่วนนี้เนี่ยนะคะถ้าเกิดเป็นธุรกิจผลิตสินค้าเนี่ย มันจะให้ความสำคัญกับต้นทุนผลิตเครื่องจักรอะไรต่างๆถ้าเป็นธุรกิจบริการจะให้ความสำคัญกับกระบวนการ นะก็จะมีจุดเน้นที่แตกต่างกันอันนี้ต้องว่ากันไปแต่ละธุรกิจแล้วล่ะนะคะอย่างเช่นการผลิตก็ต้องมีการเนี่ยแปลงวัตถุดิบให้เป็นสินค้าสำเร็จรูปซึ่งก็ต้องมีการพูดถึงวัตถุดิบเครื่องจักรอะไรต่างๆก็ว่าไปนะคะอย่างการผลิตเองเราอาจจะเป็นจ้างผลิตก็ได้ นะผลิตเองก็ได้เหมาช่วงให้ช่วงว่าไปสร้างเครือข่ายแล้วแต่นะคะอันนี้ต้องมีพูดถึงเรื่องของการควบคุมคุณภาพมีการพูดถึงเรื่องสินค้าคงคลัง อันนี้จำเป็นสินค้าคงคลังเนี่ยผมไม่ค่อยห่วงถ้าเกิดเป็นธุรกิจที่แบบผลิตวันต่อวันเสร็จแต่กรณีที่เกิดคุณเป็นธุรกิจที่เป็นแบบอย่างเช่นทำไวน์หมักปลาร้า ของหมักของดองทั้งหลายแหล่เนี่ยเรื่องของสินค้าคงคลัง work in process เนี่ยสินค้าระหว่างกระบวนการผลิตจะเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญด้วยเหมือนกัน นะคะบทที่4มีอะไรบ้างก็ต้องมีการพูดถึง location นี่จะคล้ายๆกับบทที่1หลายส่วนคุณเอามาจากบทที่1ได้มีการวางแผนผังโรงงานต้องมี layout บางคนถามอาจารย์ทำไมต้องมี layout อ่ะเอาง่ายๆกับถามท่านอย่างเงี้ย สมมุติท่านจะเปิดร้านอาหารในห้องนี้พื้นที่เท่าห้องนี้เลยค่ะ น่าจะร้อยกว่าตารางเมตรได้มั้ง ถึงเปล่าน่าไม่แน่ใจอ่ะห้องนี้จะเป็นร้านอาหารของท่าน ในสมองท่านตอนนี้ท่านดีไซน์ร้านอาหารเหมือนกันไหม วางผังเหมือนกันไหมไม่เลยบางคนบอกจะทำร้านขายอิตาเลียนบางคนบอกจะทำขายข้าวเหนียวส้มตำบางคนบอกว่าจะทำร้านขายสเต็กเอาไม้สักมาวางเนี่ยค่ะ layout ขนาดพื้นที่เท่ากันเท่าห้องนี้เลยนะ แต่ละท่านอาจจะจุคนไม่เท่ากันก็ได้ ถ้ากบอย่างห้องนี้ตอนนี้ท่านก็มีโต๊ะใช่ไหมอาจจะจุได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่200คนในห้องนี้กบดีไซน์ใหม่บอกโอ๊ยไม่เอาห้องนี้ขอเปลี่ยนเป็นรูปตัว U นะวางแบบรูปแบบของห้องเป็นรูปตัว U จำนวนคนที่อยู่ในห้องก็จะน้อยลง เนี่ยค่ะความสำคัญของ Layout เราดีไซน์เราวางแผนผังโรงงานหรือสถานที่บริการของเราอย่างไรต้องมีนะคะกว้างคูณยาวอันนี้มิติต้องได้นะคะมีเรื่องของกระบวนการผลิตโน้ตฮาวต่างๆกรรมวิธีในการผลิตต่างๆนะคะมีระยะเวลาที่จะอธิบายเป็นขั้นตอน capacity ต้องรู้กำลังความสามารถเรื่องนี้ผมเรียนให้ทราบอีกเหมือนกันว่าสำคัญมากสำหรับธุรกิจขนาด เล็ก กบเจอเยอะมากค่ะเคสที่แบบเป็นที่ปรึกษาเนี่ยแล้วแบบ เวลาคุณไม่รู้ว่า capacity ของคุณคือกำลังการให้บริการหรือกำลังการผลิตของคุณเป็นเท่าไหร่ คุณเห็นออเดอร์ แล้วคุณอยากได้มันตาโตอ่ะผมเข้าใจนะ เนี่ยแบบทำผลิตน้ำเนี่ยน้ำดื่มผมขอ10,000 ขวดขออาทิตย์หน้า ทำได้ไหมอันนี้ถ้าคุณไม่เข้าใจคำว่ากำลังการผลิตเนี่ยคุณจะตอบคุณอยาก say yes เลย10,000 ขวดอยากได้มาอาทิตย์หน้าส่งวันนี้วันศุกร์ส่งวันจันทร์ให้ผม10,000 ขวด โอ้โหแบบมัน ล่อตาล่อใจเนาะ ออเดอร์สักขนาดนี้รับปากเข้าไป ปรากฏว่าทำให้เขาไม่ได้เสียหายนะคะ มันผู้ประกอบการต้องเข้าใจเขาว่ากำลังการผลิตหรือกำลังในการให้บริการเรามีความสามารถแค่ไหน เราทำได้แค่ไหนเคสเนี้ยรังสิตเคยมีตัวอย่างนะคะ ตัดสูทเนี่ย ขอนินทามหาลัยนิดนึงในเรื่องจริงหลายปีมากแล้วแต่ตอนนี้ไม่มีแล้วนะ ก็ไปจ้างร้านตัดสูทมาทำตัดสูทผู้บริหารมันหลายร้อยตัวมากเลยคุณถ้าคุณเป็นร้านตัดสูทคุณอยากได้มาออเดอร์เนี่ย แน่นอน แต่เขาไม่เข้าใจไงว่าการตัดสูทคือเขาเข้าใจแหละแต่เขาทำไม่ทันค่ะตัดสูทเนี่ยมันต้องของใครของมัน ปรากฏว่าสูทชุดนั้นออกมาบางคนก็ไหล่คับเอว สะโพกอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็อาจจะทำแบบคือมันต้อง500-600 ตัวมั้ง นะคะก็คือเขาก็ทำได้แบบไม่ดีเท่าที่ควรก็ต้องมานั่งแก้ อันนี้คือไม่เข้าใจกำลังความสามารถของตัวเองกำลังการผลิตของตัวเองไปรับออเดอร์มาก่อนแล้วคิดว่าทำได้ให้ช่วงอะไรก็ว่าไป นะคะเรื่องนี้สำคัญมากเพราะเคสอันเนี้ยแบบในกรณีของกรมส่งเสริมเนี่ยมีเคสต้องแก้ปัญหาเรื่อง capacity อยู่เยอะเช่นแบบเป็นที่เป็น niche market เป็นสินค้าที่ มาจากแม่บ้านพ่อบ้านอะไรจากบ้านต่างๆเป็นแพ็กเกจมาญี่ปุ่นเห็นอยากได้สั่งออเดอร์แบบมโหฬารแน่นอนทุกคนต้องรับปากเลยเห็นออเดอร์ขนาดนั้น แต่บางทีก็ต้องมานั่งคิดว่าเราทำไหวไหมทำไม่ไหวมันก็เสียหายขึ้นไปอีกนะคะอันนี้ก็คือเรื่องของ capacity ความสามารถของเครื่องจักรสูงสุด นะคะดูอัตราการใช้กำลังการผลิตนะคะทำเป็นตารางให้ชัดเจนดูรอบการผลิตรอบการผลิตคืออะไรกิจการถ้าเกิดคุณทำการหมักสินค้าปลูกกล้วยไม้อะไรเงี้ยทำไงให้มันมีขาย ตลอดเวลาหรือบ่อยๆหรือทุกวัน อันนี้จะเริ่มปลูกเมื่อไหร่จะเริ่มขายเมื่อไหร่ เลี้ยงไก่อย่างเงี้ย45 วัน39 วันได้ทานจะเลี้ยงเมื่อไหร่ยังไงให้มีออกสู่ตลาดเกือบทุกอาทิตย์ ยกตัวอย่างเช่นทำรอบการผลิตให้เห็นนะคะรายละเอียดเครื่องจักรต่างๆมีเครื่องจักรอะไรบ้างนะคะเนี่ยก็จะเห็นว่าแบบในแผนก็จะคิดไว้ล่วงหน้าทำแบบนั้นแบบนี้มันเป็นการวางแผนล่วงหน้าค่ะ เกิดปัญหาอะไรขึ้นข้างหน้าแล้วค่อยมาปรับดีกว่าคุณลองเริ่มไปเลยวันนี้แล้วไปลองผิดลองถูกเอาข้างหน้านะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์ของแผนสินค้าคงคลังก็จะมีวัตถุดิบสินค้าสำเร็จรูปมีสินค้าระหว่างกระบวนการผลิตที่ก็บอกไปเมื่อกี้ค่ะบอกว่าถ้าเกิดเราเป็นธุรกิจหมักสินพวกหมักเช่นอะไรอะ หมักปลาร้า ทำไวน์เนี่ยสินค้าระหว่างกระบวนการผลิตเนี่ยคิดยาก นะคะวัสดุสิ้นเปลือง ดูต้นทุนสินค้าเช่น DM DLOH ก็คือรายละเอียดวัตถุดิบราคา ค่าแรงงานทางตรงเป็นยังไงตัวแผนการผลิตจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้เลยค่ะ 4.8 เนี่ย ต้นทุนเป็นเท่าไหร่ค่าใช้จ่ายในการผลิตนะคะข้อพึงระวังแผนการผลิตต้องสอดคล้องกับแผนการตลาดการขายอันนี้สำคัญมาอีกแล้วเรื่องของการสอดคล้องเชื่อมโยงกันนะคะปริมาณการผลิตต้องสอดคล้องกำลังการผลิตปัจจัยการผลิตต่างๆก็ว่าไปนะอันนี้ก็จะเป็นแผนการผลิตนะคะแผนกำลังคนก็จะมีโครงสร้างองค์การ นิดนึงแผนกำลังคน เนี่ย เอาง่ายๆ concept คุณจะจ้างคนกี่คนมั่นใจว่ามีงานให้เขาทำนะคะเจอเยอะค่ะมีโอ้โหทำธุรกิจร้านไอศครีมเปิด2คูหามีทั้งฝ่ายบุคคลฝ่ายจัดซื้อฝ่ายโอ้สารพัด จ้างไปทำไมเนี่ย ต้องคิดดีๆเราอาจจะแบบคนหนึ่งทำทุกหน้าที่ก็ว่าไป นะแยกเป็นฟังก์ชันแบบคือหรือถ้าเป็นธุรกิจใหญ่หน่อยก็แยกเป็นฟังก์ชันก็ว่าไปนะคะมีโครงสร้างองค์การมีที่ปรึกษารายละเอียดต่างๆถ้ามีกรรมการบริษัทเป็นใครตามตำแหน่งนะคะชื่อคนไม่ต้องในแผนไม่ต้องระบุคือในแผนจะระบุชื่อคนก็ต่อเมื่อคนคนนั้นเป็นทีมที่ปรึกษาและมีความสำคัญกับธุรกิจ แต่แบบในแผนธุรกิจส่วนใหญ่ขอเป็นตำแหน่งมากกว่าเช่นตำแหน่งผู้จัดการตำแหน่งพนักงานขายที่ต้องมี นะคะไม่อิงตัวบุคคลนะคะระบุ JDJS Job Description ลักษณะงานแต่ละคนทำอะไร เช่นถ้าเกิดเราทำร้านเล็กๆอย่างเงี้ย ตัวผู้จัดการ General Base General Manager เรียกว่า General Base ทำทุกอย่างก็ต้องเขียนให้ครบว่าทำอะไรบ้าง นะจัดซื้อทำบัญชีสรรหาคนอะไรก็ว่าไปมันทำให้เราทราบอะค่ะว่าคนคนนั้นอย่างผู้จัดการเนี่ยงานอยู่ในมือผู้จัดการเยอะเกินไปไหม ถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็กอาจจะเป็นไปได้ถ้าเกิดเป็นธุรกิจขนาดใหญ่มันจะเห็นภาพเลยว่าคนนี้รับผิดชอบมากเกินไปคนนี้น้อยเกินไป นะคะ JDJS JS ก็คือคุณสมบัติของบุคลากรเพศชายเพศหญิงอะไรก็ว่าไปอันนี้ก็คือเป็น JDJS นะคะ มีการพูดถึงสวัสดิการของพนักงานการจ่ายค่าแรงจ่ายแบบไหนจ่ายเป็นรายวันรายชิ้นรายชั่วโมงหรือจ่ายเป็นเงินเดือน นะคะโบนัสเป็นยังไงค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารอันนี้ก็จะเป็น ในเรื่องของแผนจัดการแล้วก็แผนกำลังคน อาจจะไปเร็วนิดนึงนะคะเพราะเมื่อกี้คนข้างหลังเร่งเวลามา2รอบละ นะคะเดี๋ยวเขาจะมีแบบรายละเอียดอะไรเล็กเล็กเล็กน้อยก่อนทานอาหารกลางวันนะคะสุดท้ายก็คือแผนการเงินแผนการเงินก็จะมีเรื่องของการกำหนดสมมติฐาน มีการพูดถึงงบกำไรขาดทุนงบดุล ตัวเนี้ย นะคะก็คือ บางทีมันมี template ให้นะ แต่ template นั้นมันจะใช้ได้ไม่กับทุกธุรกิจนะคะ ถ้าคุณเรียนปริญญาตรีปริญญาโททางด้านบริหารธุรกิจคุณควรจะเขียนแผนการเงินเองได้คือเป็น tailor-made เขียนขึ้นมาเองดูเองอะไรแบบนี้ให้มัน match กับธุรกิจของเราจริงๆแต่ก็มี template อยู่หลาย template เหมือนกันที่ทำเป็นแผนการเงินไว้นะคะ มีการพูดถึงงบกำไรสะสมการจ่ายเงินปันผล แล้วก็มีการประเมินผลการลงทุนต่างๆ อันนี้ก็คือประเมินผลการลงทุนทำไม่ได้บทที่6เสร็จปุ๊บก็ควรจะไปเขียนในบทสรุปผู้บริหารด้วยว่าผลตอบแทนเป็นยังไง นะคะ อย่างเช่นการประเมินผลการลงทุนเป็นหลักก็จะมี payback period NPV IRR แบบนี้ก็คงไม่ลงรายละเอียด ถ้าเกิดเขียน template ดีๆทำ template ดีๆตัวเลขนี้ก็จะเกิดขึ้น มีระยะเวลาคืนทุนกี่ปีกี่เดือนก็ว่าไป นะคะ NPV เป็นบวกเป็นลบ IRR กี่เปอร์เซ็นต์ ต้องมีความเสี่ยงเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเหมือนกัน นะคะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผนการเงินนะคะ แผนฉุกเฉินที่ก็บอก what if นะคะแล้วถ้า ยอดขายไม่ไปตามที่กำหนด มีคนมาก๊อปปี้สินค้าของเรา มีคู่แข่งรายใหญ่กว่ามา แข่งกับเราจะทำยังไง อันนี้คิดไปล่วงหน้า เกิดเหตุการณ์เหล่านี้ก็จะได้แบบควักเอาแผนฉุกเฉินขึ้นมา พูดถึงแผนฉุกเฉินเนี่ย emergency plan เนี่ย คนไทยเราไม่ค่อยคิดอะค่ะ นะคะเราคิดแบบ reactive อะเราแบบปัญหาเกิดก่อนแล้วเราค่อยแก้ ถึงได้มีคำว่าวัวหายล้อมคอกอะ แต่ถ้าเกิดเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะมีแผนฉุกเฉิน emergency plan อยู่ตลอด อย่างง่ายๆเวลาอพยพแบบผู้คนอย่างเงี้ยผมชอบยกตัวอย่างนี้มาก อเมริกาเวลาจะมีพายุเข้าก็จะมีแผนฉุกเฉินเขาเรียก evacuation plan คนจะต้องใช้เส้นทางไหนไปยังไงเพื่อจะแบบอพยพออกไปให้หนีจากพายุหรือน้ำท่วมหรืออะไรก็ตามแต่ค่ะ ญี่ปุ่นก็มีแผนฉุกเฉิน คนไทยเราเป็นยังไงกับแผนฉุกเฉิน ดูง่ายๆอุทกภัยที่ผ่านมาเนี่ย ให้หนีออกจากบ้านแล้วไปไหนอะ ถ้าเป็นคนญี่ปุ่นก็จะรู้ต้องไปพวก stadium ต่างๆของเราไป stadium ใช่ไหมก็ท่วมอีก คือ just แบบคือเราแค่ยังไม่มีความคิดตรงนี้เป็นคิดแบบ proactive ค่ะเรื่องของการคิดแผนฉุกเฉินเนี่ย นะเรายังไม่ไปถึงขั้นนั้นแต่กูก็หวังว่าอย่างน้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ย อพยพเนี่ยกระตุ้นให้อพยพเนี่ยต้องบอกเขาอพยพไปไหน ไม่ใช่ว่าไม่บอกอะไรเขาแล้วก็ไอ้ที่ไปก็ท่วมอีก อันนี้คือเรียกว่ามันไม่มีแผนแต่เราก็ไม่มีแผนจริงที่ต้องยอมรับอันเนื่องจากว่ามันยังไม่เคยเกิดขึ้นกับเราสักขนาดนั้นสำหรับคนกรุงเทพนะคะ คนต่างจังหวัดผมเชื่อว่าเขารับมือกับน้ำได้ดีพอสมควรคือเขาเจอมาตลอดอยู่แล้วนะคะ คู่แข่งตัดราคามีคู่แข่งรายใหม่ก็ว่าไปแผนฉุกเฉินก็อย่างเช่นสินค้าถูกลอกเลียนแบบ ผลิตไม่ทัน นะคะหรือว่าเกิดการแบบชะงักการเติบโตทางอุตสาหกรรมอะไรก็ว่าไปลดต้นทุนผลิตสูงกว่าที่คาดไว้ นะคะก็ ในส่วนของการบรรยายนะคะก็คงจะจบไว้เพียงเท่านี้เพราะเดี๋ยวที่คณะยังไม่ทานข้าวนะขอเวลาแป๊บหนึ่ง นะคะจะเรียนถามว่ามีคำถามไหมคะ จริงผมค่อนข้างจะเศร้าคงไม่ค่อยมีใครยกมือแต่ถ้าเกิดมีอะไรเดี๋ยวกบอยู่ช่วงบ่ายกบอยู่ทานข้าวกบอยู่นะคะมาถามได้ว่าแบบมีอะไรให้ช่วยเหลือให้ คำแนะนำอะไรต่างๆขอดูแผนอะไรอย่างเงี้ยได้เดี๋ยวกบให้เบอร์มือถือนิดนึงใครอยากจดได้นะคะคือผมไม่ได้เขียนเอาไว้ใน PowerPoint นะอาจารย์กบแล้วถ้าเกิดคุณโทรเข้ามาก็บอกว่าที่ผมไปฟังบรรยายของคณะบริหารวันนั้นวันนี้อะไรก็ว่าไป 081 644 3575 ค่ะ อาจารย์กบค่ะเรียกอาจารย์กบได้เลยคนส่วนใหญ่อาจารย์กบหรือเปล่าคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอันนี้ก็ เอาอีเมลด้วยละกันอีเมลกบง่ายมากเลย KOB ก็กบอะค่ะ KOB 326 ไม่ต้องถามนะถึงต้อง326 3คูณ2เป็น6อะไรอย่างเงี้ยติดกันเลยนะคะ kob326@hotmail.com นะคะอันนี้ก็ให้เป็นเบอร์โทรศัพท์ไว้อีเมลไว้ถ้าเกิดเกรงใจไม่อยากโทรศัพท์เข้ามาอีเมลมาถามได้ อีเมลจะสะดวกกว่าเยอะค่ะส่วนใหญ่อีเมลผมจะมีเวลาตอบอะไรแบบนี้นะคะถ้าไงก็เดี๋ยววันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะเดี๋ยวจะส่งเวทีต่อให้กับคณะบริหารธุรกิจที่เขามีอะไรจะดีๆมาเสนอเดี๋ยวอาจจะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งจอยกับอาจารย์ยุ้ยก็ได้นะขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งค่ะ